ฟังเอาเด้อคนเฒ่าอายุเฮามันเบิดมากจากนี้ไปเหลืออยู่น้อยค่อยแท้แต่สิตายนี่จังแม่นเป็นหายความตายมันน้ำไหลเป็นทุกข์ใจบ่อยากพอแต่ขอไว้ก็บ่ฟังแม่นมีลังเงินล้านมีทหารเต็มบ้านอยู่มีกองทัพนับเบิ่งดูสู่ความตายบ่ได้ไผสิเว้าว่าบ่กลัว ไปหาปัวรักษาไว้ลงบันไดไปจนหัวตายบ่กลัวเด้อหมู่เจ้าหมอนอนเฝ้าก็บ่ฟัง หมดความหวังหาทางสู่โลกในหูหรือมีปีกหลีกอยู่ในแม่น้ำถึงยามแล้วบอกว่าตายอันว่าความตายนั้นมานำแต่วันเกิดเปิดบัญชีแต่มือคนบุญบุญด้วยสวยบ่ไหว สิไปใส่ก็ไปด้วยคือเงาเงานำเจ้าอยู่คิดเบิ่งดูหมู่เจ้าเฮาสิลีว่าอยู่ใส คือตะวันมันขึ้นหมุนไปไกลสิคำตกต่ำไปเทียละหน่อยดับจอยหักบ่ฟังห้ามบ่ฟังหนีบ่พ้นพัดวันไปบ่ได้อีกหลีกไปใสบ่พ้นคนเฒ่าเจ้าจังฟัง มีความหวังพ่อเอาได้ติดตัวไปคือบุญบาปลาบยศทิ้งไว้นี่ที่ได้พัดเม้นกำจำเอาเด้อคนเฒ่าไทยเฮานับมือแก่ อย่าไปแล่ตั้งแต่มอนไปหาโซนตั้งแต่ป่าไปขุดสาแล้วนอนเฝ้าอยู่น้ำนาถึงเลี้ยงไก่ ไปงองแงหากบเจ็ดน้อยไปหาก้อยไข่มดแดง บ่จักมืดจักแกงวันพระวันศีลปัตตาพินบ่เคยมองหีดข้องบ่เคยเว้าบ่สมเป็นคนเฒ่าบ่สมเฮาเป็นผู้ใหญ่ลูกหลานเบิ่งบ่ได้ไผสิเว้าละว่าดี วัดก็มีญาคู่พร้อมบ่เคยยอมไปกราบสาบแสงโตอยู่ซุมือหาว่าเฒ่าเขาบ่ถึงหลงละเลิงไปด้วยทางมันสวยกล้วยมันแก่ความตายแม่ไผสิหูวันพุ่งผัดแม่นเฮาขอให้พวกงูเจ้าเข้าวัดฟังธรรมพากันบำเพ็ญเพียรพอดพูนบุญไว้หากุศลไปหนาบารมีหาที่เพิง ให้ใจหอดใจถึงคุณพระพุทธเจ้าผู้เป็นเงาศาสนาพระธรรมาพระสงฆ์พร้อมยินยอมก้มกราบสาบถึงคุณพระเจ้าพระสงฆ์เฝ้าเขาสั่งสอน นี่แต่พรดีแท้เป็นมงคลอันประเสริฐเปิดประตูให้หมู่เจ้ายามสิเข้าสู่นิพพานหมวดหมู่เจ้ายาคานให้เขาวัดฟังธรรมพากันบำเพ็ญเพียรพอดพูนบุญไว้หากุศลไปหนาบารมีจังสิแก่สุขหัวใจแท้แท้ได้ทำสร้างระว่างบุญ นึกถึงคุณพระเจ้าสงสารเฮาเพิ่นมาโปรดโทษบาปบุญให้ลาทิ้งอย่ามีใดมันอยู่ใจโลภโกรธหลงนั่นก็อย่าให้ได้อย่าให้เกิดสะสมให้สงบจิตใจพักเพียรเรียนรู้ศึกษาดูให้เห็นแจ้งแสงพระธรรมสินำส่ง บ่มีเศร้ามีหมองใจเป็นท้องเจิดจ้าไผมาขาแม่นบ่กลัว มีแต่หัวขวัญซ้ำธรรมดาของความเกิดขั้นบ่เปิดลาถิ่งมีหวังแท้ได้แก่ตาย ถึงว่าลาสุดท้ายตายจากกันนี้บ่เคยเห็นมีไผ สิอยู่นำกันได้ของหักแพงก็เลยถิ่มสิเบนมืออยู่แปงแสง แตงเขาของยกให้บ่มีใดว่าสิเอา เห็นอยู่ตัวหมู่เจ้าผู้เพิ่นจากเข้าไปฮักปันใดก็จำหนี้บ่มีเสียเอาไว้หายสงสัยสาแล้วแนวความจริงบ่ยิ่งย้อนคำพระเจ้าเพิ่นสอนให้ถอนตัวให้ได้อย่ามัวเศร้าหักแพงท่านเอ้ย ไอ้หลงปงเป็นธรรมดาศาสตร์สิมาตายนี้หาทางนี้ไปเฝ้าพงเฮาเพิ่นไปก่อน คำเพิ่นสอนบอกแล้วให้แก้วเข้าสู่วิมานเป็นนิทานอันสุขยิ่งเป็นความจริงอันมันเที่ยงส่งเพียงไว้ล้วนล้วนม่วนเจ้า จงใส่ใจศรัทธาเอ้ย แม่สิแถมพรให้ไสโยสิทธิโศกวันที่คิดโศกเศร้าไพ่หายห่างหาย อันว่าไพ่พญาหายหายห่างกายา โลคายังยามีมาตอง ยามเจ้านอนในห้องทางไกลให้หายโศกโศกให้ไหลลังเขาห้อมเจ้าอยู่สู่ยาม เจ้าอย่าทุกข์อย่าฮ้อนนอนนั่งยืนเดินให้เพลิดเพลินในธรรมคิดน้ำแรงเศร้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมนุหวังสื่อว่าโพยภัยสังยามีมาตอง เงินทองล้นเกินคนในโลกความคิดโศกเดือดร้อนภัยหายยาสามี บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นสัตว์แก้วว่อท้องร่องนังขอให้เสร็จความหวังดังมนุคิดไว้ใจตั้งปรารถนา ด้วยเดชกล้าแห่งคุณพระรัตนตรัยให้เจ้าใสหุ่งหุ่งดังแสงไฟฟ้า โลคาไข่ทางไกลให้หายโศกโศกให้ไหลลังเขาโฮมเจ้า อยู่สุยาม เด้อลูกเอ้ย
เอา เออ